สบายดีกาวสักท่ายสบายดีสวัสดีพนเมพี่น้องสบายดีเอฟซีเบิร์สด ird, ส,สุขสุขคนเดอ้อยินดีตอนทับเขาสู้ส่องน้องใต้สาวดาวคือเก่าเนาะพ,พ,พี่น้องเมื่นอนีอ้เนาะพี่น้องอ่าน้องใต้กับมีเรื่องแบบว่าอุกใจพี่น้องมีเรื่องให้ชีดได้เดลืองเนาะแบบพ่อเนาะพี่น้อง,น,องน้องใต้ว่าสไาิไปอ่าไปไปเที่ยวประเทศไทยเราไปหา,าห,าหางานเห็ดเนี่มั้งหางานเห็ดพี่น้อง ก็คือพ่อว่อหายไปเนาะตอนนี้เพื่อนกับบุดีมานอนเทียงสองมือเลยพี่น้องบุดีมานอนหน้าสองมือเลยคือเบนบ่อยน้องตายไปเพื่อนกับเขียนให้น้องตายอยู่ลายเหลืองเนาะพี่น้องน้องตายกับคืดอ่าน้องตายกับแบบคืดบ่ออกเลยพี่น้องว่าเป็นยังคือบ่อหายไปเนาะทั้งทั้งที่สิไปอ่าไปห้าประสบการณ์นะพี่น้องแต่ว่าน้องตายอ่ะเคยไปแล้วเทื่อหนึ่งเทื่ออะไรน่ากับว่อหายไปคือกันแต่ว่าน้องตายไปเนาะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาถามมีแม่เนาะแต่ว่าแม่น่ะให้ไปแล้วแม่น่ะสนับสนุนพ่อหันมอกไหไปพี่น้องด้วยว่าต้องหักของตายร้ายว่าด้วยจะได้ตอนนี้กับพูนพี่น้องลุกไปนอนดูว่าน้ะห็นแม่มันนี่แม่เดี๋ยวสิมาถามอีแม่เนาะว่าคนเบาอีหยังกับแม่แน่พี่น้องเอ้ยหลองตายกับเศร้าใจเนาะเพราะว่ากะสิมีผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องสิมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ประเทศไทยเนาะอ่า มีหลวงพอนะ่อเนาะคนโทรติดต่อมาพี่น้องเพิ่นว่าสิส่งน้องตายเฮียนเนาะน้องตายโอ้ความพันเด้อความพันแบบาาว่าสาวลาอยากไปเฮียนอยู่ไทยนะพี่น้องอยากไปเฮียนแต่ว่าน้องตายน่ะเฮียนจบอ่าจบม้อหานอกไรใบประกาศด้พี่น้องก็คือสิเอาไว้ตัวนั้นน่ะไปเยือนเฮียนเด้อน้องตายก็ได้รับป่ากับเพิ่นได้เนาะน้องตายบ่อยากบ่ปแบบตัวบ่อยากเอียงเพิ่นก็นเลยสิไปขอโทษเพิ่นเนาะว่าอ่าพ่อ,นนอ,อ,พอบ่ให้ไปเนาะ พวานคือว่าพอ่อกะเพิ่นบอสบายพี่น้องบอสบายเพิ่นกับโบอยากให้ไปไหนเนาะข้าวหนึ่งเจ็บข้าวหนึ่ง <c oughs> อันนี้เป็นเนาะมาพี่แม่เป็นมาพี่มาจานนี่มาจานนี้แม่น้อง <c oughs> พี่น,อนอ้องน้องตายแต่ว่าพ่วมนี่โอกาสน้องตายอยากขับโอกาสดันไหวเนาะแต่ว่าโบเป็นคือความพันพี่น้องน้องตายก็คึ้นร้ายเด้อ,อเป็นจงไหนเป็นจะไหนแล้วเพิ่นกับโบอยากให้ดุไปนี่แหละแม่หทนอยากให้ไปฮางฮาร์ท มาสาง้านนี่แด้บ้านบ่ได่อพ่อมันอุ๊พ่อเจ็บแม่อยากเนาบมเศร้าแล้วก็รถบอยอยากห้ลูกนี่ไปนี้จากเราเร้รถขี่ได้รถไปนอนจักไปไซส์เสียหายูุไปนั่งหาพันเราไปนอนอยั่วัวไปนอนอยั่หันอะพูดหองเลยเอาไจใจนีพ่อครับเอาไจใจเฮ็ดคือเร็กหนออันนี้บ่กือว่าเนาะต้องตายอยากไปหาประสบการณ์เี้ยั่ก็ อันนี้ว่าโอ้ยเนาะน้องตายเนาะได้ใช่ปะเดี๋ยวสิไปหาไปเนาะเคล่นหอดดูแล้วก่อนฉีบอกนั่นแล้วบอกไปพันโบสบายในตัวพ่โต๊ะยบอนเพันอยู่กับยุงหัวหน้าะผูนเนาะเอาอีหยังลงไปเนาะไปพี่เนาะกาก่อนไปครับส้มกระฝาก็ได้ก็แช่ก็ติดตามให้น้องตายเด้อเฮ้ยพี่เนาะเอ้ยมาแต่ว่าน้องตายนะไปเดินเดือดเนาะเฮฟาสสปอร์ตนะพี่เนาะแต่ว่ายังบอสท่านไหนฮาพัทสปอร์ตเถื่อนหนึ่งบอสท่านไหนฮาพัทสปอร์ตเนาะ แบบว่าวัดท่องเที่ยวนะพี่น้องไปกับคือสิแบาบว่าน้องตาก็อยากไปทั่วประเทศไทยนะพี่น้องไปถ่ายคลิปไปยังน,นั่นแหละแต่ว่าพ่อนี่โบย่างไห่ไปเนาะเดี๋ยวนีก้ก็คือไอ้เอิ๊กแห่งอามีแอรเพิ่มกับโบาายากไห่ไปผู้เดียวนะพี่น้องแม่กับโบาายากไห่ไปคือกันนี่แหละแล้วพี่น้องกับเดี๋ยวสิไปถามพี่พ่อว่าเป็นยังไงคือโบยากไห่าหาไปเนาะว่าไปหัดส้มฝากก็ได้ก็แท็กก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะเนาะ น้ำอีกพ่อกัอนโอ้ยอกไอ้โอ้ยพลังไผ่ลังยังโอ้เดี๋ยวดองความสนใจจากลูกว่านี่รือว่าเนะี่ยเนาะพ่อแม่เพิ่งจะเป็นห่วงแต่ว่าน้องตายเนีย่ยบ่ได้ขึ้นคือเพิ่นนะพี่นนองเพราะว่าเมืองไทยนี่โอ้เป็นประเทศที่แบบประเทศหนึ่งที่ว่ามีความปลอดภัยเนาะคนคนไทยไมีแต่คนใจดีจากน้องตายไปนะพี่น้อะใจดีบ่อะไมีอีกภัยแบบว่าอันนี้ น้องตาแหงว่าเสียน่ะโอ้พวมีโอกาสพี่น้องเอ้ยน้องตากใส่ที่แอนแด้เพื่ออนาคตนี่เนาะเขอเป็ดขอไก่พุนพุ่งผุนเหตุลังไผ่ผุนพี่น้อง เช็ซ้ำเล็กเนาะว่าแะไรผู้เฒ่ากันเนี่ยนี่นะเนาะโอ้ขิตายเลยกน้องเนีเยขียดเด็กยังเนี้นาะแต่ว่าจะไหนคอมเมนไปเลยพี่น้องเลยเพราะว่าพาสปอร์ตกับรลังเดินเดือดเนาะ ไปฮะมุมอมองใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆโบหายไปโบ,บเห็นดอกจายไปข้าไปเน่กี่หนอเาไปเน่ะน่มุมง <laughs> ไปตัดสักวา ở đây có chắc chín chắc bò ông dài <laughs> cả bò bò để anh đi đây bò để vân tay say nó bò để anh chỉ vào phần hết bịa hết ngã thôi là nào đó ô mà anh đang để này không ai này ô cái xiên gà này đó bắt tù sa nó tay Thế thiêng không mà hỏi vì chân sút phun thiêng cái dù mà cây cây nữa. Phải họ, phút, phút, thì nó Lòng phải hỏi phun phun vì nó bòn cốc cái nhầy Bòn cốc cái này nhầy nhầy cây tớ nó Thì nó còn nếu Yên xăm nếp nọ Khát lòng tông lên tên Anh cả bọ cắt mẻ này đâu vì nó Anh bọ cắt mẻ này lòng tay chẳng hộ như mẻ bọ hay phận Thì nó Đây vừa nọ nếu กหนะอีไหมนี่ค <ga> <wh contradictory> oh, ือซาปลาบอนปลาพอพอโอ้กำลังไหวตกหน่ะ พ่อพ่อโีนอนวะจ๊ะพ่อเป็นยังนอนคือนอนดูสิโอ้ฮะนอนแนนอนอยีิแล้วนอนเหี้ยย่งฮะดุกมาเบ้ดุกมาหรเบิ เป็นยังคือมามาหน่อนี่พี่คอยินอีเมยบ่ไอ้พังแด้ยินอีเมียบ่อไอ้พังหรือแม่วนแล้เหรอบังอือบ่ไอ้พังอะไรแม่จะไอพังอะไรลูกอีเมียบอกว่าเจ้าว่าอยากให้คอยไปไปายอ้กจมินกับพ่อว่าอยากให้ไปแน่ลูกพ่อขึ้นหอขึ้นหอเหรออี๋ขึ้นหอรูกอ้นหอเป็นรวงน้ำลู อไปเมืองเพิ่นเมืองใหญ่ได้ลูกเจ้าไปผู้เ <murdered> ด <noise> <c oughs> ียวกันไปผู้เดียวช่างพ่อเขาพยายามให้ไปวันนี้อายุเจ้าก็ยังอ่อนลูกอ่อนแต่ได้สิบเก้าปีล้วเมืองใหไงเขาเมืองใหญ่เมืองกรุงประเทศบ้านเพิ่นบ้านบ้านเพิ่นมันเจริญเลยลูกมันเจริญจัง่ังเจ้าสิไปกินอยู่ใสโอ้ยมันก็มีแลไรบ้างอยู่ใสอยู่บ้านเพิ่นมีแต่บ้านเชาเขาซื้อได้ลูก โอมันบอคือบ้านเขาเองพอเป็นห่วงหนุจะเป็นห่วงไงหนึ่งอันสองพอกไปสิเบื้องแย่งพอแม่มีแต่เจ้ากับพอกับแม่ตอนนั้นวันนี้ไอ้เอื้อเจ้าเป็นกันได้ไปเลยดิเป็นไปสั่งครอบครัวแล้ววันนี้ยังเป็นพอกับแม่นในเชตจะไหนพอจะคืขึ้นบอกว่าดีๆเสียจะคือมานอนอยู่พี่เสี ยังกินน,ำน้ำาห้งอยู่พอก็กินยาหลังชงตาลแต่ว่าถามว่าไปหนึ่งเดือนสองเดือนนี่ไ้บ่สำน่ะก็ไบ่อยังให้ไปแล้วพอเป็ห่วงแม่เจ้าก็เริ่มตาเราชีบเหืเ้องเราจะเบิ่งบ่ตาเราอันนั้นก่อนซีนปองอยู่ตาเจ้าก็ตีเบิ่งตีตาเราเจะาว่าจะให้ลูกตั้งใจอยู่น้ำพ่อนี่ ถ่ายคลิปถายยังอยู่น้ำไอ้น้ำหน้าเอาเนี่ยแล้วลูกโอ้ปอกกระป๋อยู่นิเม่เอพี่น้องเ้ยบ้านเพิ่นนยินี่นี่น้องตากับแบบว่าไปก็คือสิบมูวนเนาะพี่หนอพ่อเขาเจ็บกับแม่แต่แต่ว่าบ่อยากทีมพ่อบ่อยากจากพ่อจากแม่ไปอ่าไปหรอกพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนนะนะมีแต่สามคนเนาะอ่ากับไปอามีอยดนะทั้งวันสายร้อนพอกับไปเก็บกาแฟอยู่โรงน้ำไอไบ พ่อกะเทาเนี่ยก็จังสี่แหละมีแต่หนองตายเบิ่งเนาะวันนี้แห้งคักอยู่สามคนพี่น้องเลยร้านกะเล็กน้อยกะเอามาส่งหน่ยจะไปทำเขาไปบ่ะร้านหลวงพ่อเป็นหลวงเออการบารเนี่ยลอะก็สีแดงยุกเด้อได้พี่น้องเลยเอฟซีทางคลองไถประกาศแบบว่าพาให้ไปไทยมีแต่คนใจดีหลวงสตาบ้าพ่อในที่พยายิคของพอมันบ่หายนี่ มันเจ็บเลื่อยๆนี่เกิดเดีอนนี่ก็ยังกินยาอยู่แม่กับสีเบ็้ลงกับตาลูกไปเดือนหนึ่งสองเดือนมานาไปอลไรสีเบิ่งพอเบิ่งแม่พอกะสามมือดีสี่มือใครอยู่ลูกเอ้ยพ่อบอกแน่ละสีเบิ้ลไปแล้วพาสปอร์ตเห็ดแหละอันแี้พอได้ยินข่าวตัวนั้นว่าลูกเปินบัสสปอร์ตสปอร์พอก็เลย เป็นห่วงเพราะพใจร้ายลูกพอยังเป็นคือนอดลูกยังเป็นห่วงลูกอพอคืนนอดลูกลูกผู้เดียวจะได้ลูกลาของพ่อจังคำว่าภาษาไทยก็เป็นว่าลูกเอียงคนเดินลูกลานะลูกคนเด็กเออลูกคนเด็กลูกคนเด็กพ่อโอ้ยีหนักเลยเนาะบายบายสันถึงเมื่อกินข้าวกินน่ะ ปะปะเอาจออย่ามากินหนายู่แต่ต้นก็กระเดาเนาะจะเบึ้งแล้วบอกตายเหนเนี่ยไาอยู่ปัหาไปไปก่อนเ้อจะขึินไปว่าอะไรกินเข้าค่ะเออไปกับเไปสิฮู้เนาะ นี่ก็คือร <way> ้านสาวเนาะสองคนนี่แหละที่ว่าเอามาอยู่นะพี่เนาะเบิ้งมาหนี่เบิ้งมาสองผู้นี้นะทั้งนานี่ผู้ขี้ดื้อเนาะขี้ดื้อตัวนี้หัก้อนหุบอกอีหยังกับฟังคู่เบิ้งเบิ้งสบายดีเนะสบายดีเบิ้งอยู่ดีๆอยู่ดีๆได้จะแอนได้จว่ะโอ้พ่เนาะเลย มาสิขึ้นเมื่อเที่ยงก่อนบ้างนี่เดีได้เดี๋ยวฝั่งอีกเบาๆหน่ก็โอ้แบบว่ามาขวัญมาโหลดของเราหันควัมาแล้วสิบ่ขึ้นมาบ่อ reveal, 1, ืมไหลเรือเอาะไม่เนาะจะเฮียนห้องไรล่ะสาะสามเอาปลาสามไปเอากระโข่เลยค่ะุเอ็นเทือไปไปเอามา อามาแอนอามาเ,เามาบิดหลดของแล้วนะบอมากอะไรอ่งไปแล้วพ่อแล้วนปหากินข้าวเ,เอาเท้า,าทงไห้รงหน้าเอาประมาณนี้นะพี่น้องแล้วพอเพิ่นอุกใจนะพี่น้อง <laughs> ไปไปขึ้นไป นี่แหละอยู่อ่าหาคนแล้วร้านเช้ากับเสี่ยวเมื่อส่งพี่น้องกับสิได้อยู่แต่สี่คนสี่คนกับร้านไม่ได้ร้านเสือซีบัวอ่ะแล้ว่าสองคนนี่พี่น้องนนอค,ค,คน,นไล่ขึ้นหลนงตายพินหนามาเบิ้งพินหนามาเบิ้งเห็ดหนาดีๆ คนไรือหนตกแต่พ no. ี่เนาะแต่ว่าค้นลำลำเนาะสูงๆแล้วข้นอวดๆขาวๆน้อยหนึ่งนี่เบิ้งแนมาเบิ้งปินน้วมาเบื้องวาโอกใจเดียดีใจเบื้องแหง่าสิได้ไปอ่าไปประเทศไทยอีกั้างหนึ่งเนาะแต่ว่าจังได้กับต้องไปแน่นอนพี่เนาะศรีร้องเบาให้เราเข้าใจดีๆก่อน ngày đấy chúng bắp bên hoàng nhá. Ừ. Này các cả theo thông hay thông ngã đâu. Coi là bác cày thì nè Hãy น้องตายแล้วพี่น้องเลยน้องตายกับแบบสีเดือดไปตามใจตัวเองมั่วไว่าสิฟังความพ่อแม่ไปเอาความพันธ์มาฝากคนนี้นนะแต่น้องตายเหตุอะไรพี่น้องคัดใจพ,อพ่อแม่บะไรเนาะผาไปนี่สิว่ารูอวกตันยุกได้แต่ไม่ฟังคนไะนเนาะพี่น้องแบบเพื่อนมัมีคนอยู่ดูได้เนี่ยไอ้เอกอกะอันนี้เนานะอีแต่แบบว่าน,น้องตายเป็นเสารักของครอบครัวนะ จะได้บอลเป็นห่วงบ่อยากใครไปเนาะกับบอเป็นยังพี่เนาะโอกาสหนาจังพอกันใหม่เนาะโอกาสหนาไปแน่นอนแต่ว่าบ่ท่านไหนหับปากไปว่าสิไปตอนไหนตอนนี้ก็โอ้คิดว่าสิไปเดือนหนาได้พี่เนาะตกใจคิดว่าสิไปเดือนหนาแต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้ก็โอ้พอกันไหมคลิปหนะ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเจ้าเพียร์สัานี้เด้อฝากกไดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อบ๊ายบาย